สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่งวันนี้มานำเสนอเรื่องหมู่เลือดและการถ่ายเลือดค่ะ แอนติเจนและแอนติบอดีมีความสัมพันธ์ในการกำจัดเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม และยังมีผลต่อการรับเลือดด้วย ในเลือดคนจะมีแอนติเจนที่ผิวเม็ดเลือดแดงสองชนิดคือแอนติเจน A และแอนติเจน B ในน้ำเลือดจะมีแอนติบอดี A และแอนติบอดี B ชนิดของแอนติเจนบนผิวเม็ดเลือดแดงนี้เองคือชนิดของหมู่เลือดคนค่ะ เลือดแบ่งออกได้สี่หมู่คือ หมู่ A หมู่ B หมู่ เอ บี หมู่ O หมู่ที่พบมากคือหมู่ A หมู่ B หมู่ O หมู่ที่พบน้อยที่สุดคือหมู่ เอ บี อาร์ เอช ซอยเทมจะรายงานได้สองพวกคือ หนึ่ง บวก วี อี หรือ อาร์ เอช บวก วี อี คือพวกที่มี อาร์ เอช แอนติเจนบนเม็ดเลือดแดง พบในคนไทยเกือบทั้งหมด สอง ลบ วี อี หรือ อาร์ เอช ลบ วี อี คือพวกที่ไม่มี อาร์ เอช แอนติเจนบนเม็ดเลือดแดง จะพบในพวกหมู่โลหิตพิเศษ การถ่ายเลือด คนกรุ๊ปเลือด O รับได้จาก O เท่านั้น แต่ให้กรุ๊ปอื่นได้ทุกกรุ๊ป คนกรุ๊ป เอ บี รับได้จากทุกกรุ๊ป แต่ให้เลือดแก่ผู้อื่นได้เฉพาะคนที่เป็นกรุ๊ป เอ บี คนกรุ๊ป A รับได้เฉพาะ A O ให้ได้กับหมู่ A หมู่ เอ บี คนกรุ๊ป B รับได้จากหมู่ B O ให้ได้กับหมู่ B เอ บี คนที่รับเลือดจากกรุ๊ปอื่นจะสามารถรับเลือดได้เพียงครั้งเดียว เพราะถ้าเกิดมีครั้งที่สองจะทำให้เลือดตกตะกอนและอาจมีการเสียชีวิตได้ สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวนันทวรรณสุดโต สอง นางสาววัชรินทร์หลวงวิเศษ สาม นางสาววรรณภามงคลละ สี่ นางสาวรัชนีกรใจซื่อ ห้า นางสาวทิพปาแข่นอ่ำ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ